รีบเช็คด่วนถ้ามีอาการหายใจเหนื่อยแบบนี้นะคะ คุณอาจจะมีอาการผิดปกติภายในร่างกายก็ได้ค่ะ หลายคนนะคะถามพี่ปลามาเลยพี่ปลามีอาการอะไรไม่รู้รู้สึกหายใจเหนื่อยมากเลยอะ ไม่ทราบว่าเป็นโรคอะไรวันนี้พี่ปลารวบรวมมาให้แล้วนะคะ ว่าถ้ามีอาการหายใจเหนื่อยอาจจะเป็นโรคดังกล่าวดังต่อไปนี้ค่ะ มาฟังพี่ปลาเลยนะคะ อาการหอบเหนื่อยและเจ็บหน้าอกเป็นอาการที่พบบ่อยอาการหนึ่งนะคะ เราทุกคนคงเคยมีอาการอย่างนี้มาก่อนเช่น หลังออกกำลังกายบางทีก็มีอาการเหนื่อย แต่อาการเหนื่อยแบบนั้นเนี่ยถ้าหลังออกกำลังกายเราถือว่าเป็นอาการที่ปกตินะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่าหลายคนจะต้องมีอาการนี้ แต่ว่าบางคนนะอาจจะมีอาการเหนื่อยมากในขณะที่บางคนอาจจะเหนื่อยน้อยกว่า เมื่อออกกำลังกายในขนาดเดียวกันค่ะ อาการเหนื่อยง่ายหมายถึง เมื่อเราออกกำลังกายแล้วก็เหนื่อยในขณะที่คนอื่นๆเนี่ยปกติที่มีอายุรุ่นราวคราวเดียวกับเราทำได้สบายโดยไม่มีอาการอะไร ดังนั้นพูดง่ายๆ คือคนอื่นๆเขาทำได้สบายไม่เหนื่อย แต่เราทำบ้างเรากลับมีอาการเหนื่อย อาการเหนื่อยคืออะไร คนปกติต้องหายใจนะคะ เพื่อหายใจเข้า เมื่อนำออกซิเจนเนี่ยซึ่งมีอยู่ในอากาศเข้าไปให้ร่างกายใช้และหายใจออกเพื่อนำคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งเป็นของเสียที่สร้างขึ้นในร่างกายออกไป การหายใจควบคุมโดยศูนย์ควบคุมการหายใจในสมอง ซึ่งศูนย์ควบคุมให้ปริมาณการหายใจเป็นสัดส่วนกับความต้องการของออกซิเจนในร่างกาย โดยที่ตัวเองไม่ต้องรับรู้ เมื่อร่างกายต้องการออกซิเจนเพิ่มขึ้น ศูนย์ควบคุมการหายใจก็จะกระตุ้นให้หายใจเพิ่มขึ้นตาม เมื่อต้องการออกซิเจนน้อยลง ศูนย์ควบคุมการหายใจจะสั่งให้หายใจน้อยลง โดยไม่รู้สึกตัวว่าหายใจมากหรือหายใจน้อย แต่ตัวเองสามารถควบคุมการหายใจได้เช่นเดียวกันค่ะ เช่น ถ้าต้องการจะกลั้นหยุดหายใจหรือจะหายใจเร็วก็สามารถทำได้ การหายใจต้องใช้พลังงานโดยมีกล้ามเนื้อช่วยการหายใจ ได้แก่กล้ามเนื้อที่ยึกซี่โครงของทรวงอกและกระบังลมหดตัวทำให้ทรวงอกเคลื่อนไหวเป็นตัวสำคัญ คราวนี้เรามาดูเลยนะคะ สาเหตุของอาการเหนื่อยและหายใจไม่อิ่ม สาเหตุของอาการเหนื่อยอาจเป็นจากโรคหรือไม่ใช่จากโรคก็ได้ และแบ่งเป็นเหนื่อยปัจจุบันคือเพิ่งเป็นมา สองถึงสาม วัน หรือเป็นเรื้อรังคือเป็นมานานแล้ว สาเหตุจากโรคนะคะ ข้อที่หนึ่ง โรคหัวใจ ข้อที่สอง โรคปอด ข้อที่สาม จากโรคอื่นๆที่ทำให้มีอาการเหนื่อยอย่างปัจจุบัน เอ๊ะจากโรคอื่นๆโรคอะไรบ้างคะพี่ปลา พี่ปลาบอกเลยนะคะ จากโรคอื่นๆเรามีหลายโรคเลยค่ะที่ทำให้เรามีอาการเหนื่อย และอาการเหนื่อยเนี่ยก็จะมีโรคต่างๆในวันนี้พี่ปลารวบรวมมาให้แล้ว เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะฟังต่ออย่าลืมค่ะ แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลา เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลยนะคะ สำหรับโรคอื่นๆที่ทำให้มีอาการเหนื่อยอย่างปัจจุบันได้แก่ จากอุบัติเหตุเกิดการบาดเจ็บที่ทรวงอก เพราะอาจจะมีอันตรายถึงปอดและหัวใจ โรคอื่นๆที่ทำให้มีอาการเหนื่อยเรื้อรัง โรคสมองและก็ประสาทเลี้ยงกล้ามเนื้อ เช่น หลอดเลือดเลี้ยงสมองตีบ โรคกล้ามเนื้อฝ่อ หรืออาจจะเป็นโรคจมูกอักเสบเรื้อรัง โรคโลหิตจาง โรคคอพอกเป็นพิษ ต่อมไทรอยด์ทำงานเกินขนาด ต่อมไทรอยด์ทำงานน้อย การพิการของกระดูกทรวงอก จำกัดการเคลื่อนไหวของทรวงอก ทำให้การหายใจลำบากขึ้น ออกแรงมากขึ้น กรดในกระเพาะไหลย้อนกลับ แล้วก็ท้องอืด โรคไตเรื้อรัง โรคตับในระยะรุนแรง สาเหตุไม่ใช่จากโรค อ่า อันนี้เนี่ยเกิดจากอะไรล่ะคะ ก็เราไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย ขณะกำลังฟื้นจากไข้ พักผ่อนไม่เพียงพอ เครียด กังวล ท้อใจ ส่วนใหญ่ ผู้ป่วยที่มาหาด้วยอาการเหนื่อยง่าย มักไม่ได้มาจากโรค แต่มีโรคจำนวนมาก ที่ทำให้เกิดอาการเหนื่อยง่าย หากไม่รักษาหรือรักษาช้าไป อาจเป็นอันตรายถึงชีวิต หรือต้องพิการ มีอาการเหนื่อยไปตลอดชีวิตเลยค่ะ ถึงตอนนี้พี่ปลาอยากจะบอกเลยว่า ถ้าเรามีอาการเหนื่อยและการผิดปกติอะไรต้องรีบไปตรวจไปรักษานะคะ อย่าลืมค่ะ ตรวจสุขภาพประจำปี การตรวจสุขภาพประจำปีนี้ช่วยเหลือเราได้มากแล้วก็หลายคนนะ มีเคสตัวอย่างที่พี่ปลาเคยเจอนะคะ บางคนมีอาการเหนื่อยมาก็ไม่ทราบว่าตัวเองเป็นอะไร ก็ไม่ได้ไปตรวจไปรักษา ปล่อยทิ้งไว้เมื่อมีอาการเหนื่อยขึ้นมากๆ สาเหตุนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นมาจะคืออะไรคะ เขาจะเหนื่อยจนเขามีความรู้สึกว่าบางครั้งเนี่ยมันมีโรคที่ผิดปกติอยู่ เช่นโรคหัวใจ โรคปอดเอง หรือมีการติดเชื้อในส่วนต่างๆของร่างกาย การติดเชื้อนี้จะทำให้ร่างกายต้องใช้ออกซิเจนมากขึ้น เราก็จะมีอาการเหนื่อย ถ้าเราไม่ได้ทำการตรวจการรักษา การติดเชื้อนั้นก็จะมีการแพร่กระจายมากขึ้น เพราะฉะนั้นวันนี้พี่ปราเน้นและย้ำอย่าลืมนะคะ ตรวจสุขภาพประจำปี การตรวจเมื่อมีอาการผิดปกติ ควรไปพบแพทย์อย่าซื้อยามาทานเอง ถึงตอนนี้แล้วอย่าลืมค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลยค่ะ ความรุนแรงของอาการเหนื่อย แพทย์มักถามถึงความรุนแรงของการเหนื่อยว่ามีมากน้อยเพียงใด โดยดูความสามารถในการออกกำลังกาย เพื่อประเมินดูสมรรถภาพผู้ป่วยและความรุนแรงของโรค ที่ใช้กันทั่วๆไปก็คือใช้ World Scale นะคะ พี่ปลาบอกเลยอันนี้สำคัญเลยนะคะ เป็นการตรวจเพื่อเช็คของเรา แล้วเขาก็จะมีแบ่งเกรด จากศูนย์ถึงสี่มีอะไรบ้าง เกรดศูนย์จะไม่มีอาการหอบเหนื่อย ยกเว้นไปออกกำลังอย่างหนัก เกรดหนึ่งมีอาการเหนื่อยเมื่อเดินเร็วๆ บนทางราบหรือเดินขึ้นเขา เกรดสองต้องเดินบนทางราบได้ช้ากว่าคนปกติที่มีอายุขนาดเดียวกัน เพื่อหลีกเลี่ยงเกิดอาการหอบเหนื่อย หรือต้องหยุดพักเพื่อหายใจ เมื่อเดินทางบนทางราบได้ระยะหนึ่ง เกรดสามต้องหยุดพักหายใจเพราะเหนื่อย เมื่อเดินได้ประมาณ ร้อยหลาหรือในราว สองถึงสาม นาที เกรดสี่มีอาการเหนื่อยเมื่อต้องออกจากบ้านหรือเหนื่อยเมื่อสวมหรือถอดเสื้อผ้าออกเอง หรืออาจใช้การแบ่งของสมาคมโรคหัวใจนะคะของนครนิวยอร์กก็ได้ก็จะแบ่งเป็นว่าคลาสหนึ่งออกกำลัง ได้โดยไม่จำกัดเหมือนคนปกติสำหรับคลาสสองนะคะแค่เราจำกัดการออกกำลังกายเพียงเล็กน้อยไม่เหนื่อยสบายดีไม่มีอาการถ้าอยู่เฉยๆแต่ถ้าออกกำลังตามธรรมดาก็มีอาการเหนื่อยบ้าง คลาสสามต้องจำกัดการออกกำลังกายอย่างมากไม่เหนื่อยสบายดีไม่มีอาการถ้าอยู่เฉยๆออกกำลังเล็กน้อยก็เหนื่อยนะคะคลาสสี่ไม่สามารถออกกำลังได้โดยไม่เหนื่อย แม้แต่อยู่เฉยๆก็อาจจะเหนื่อยอาการจะเพิ่มมากขึ้นเมื่อออกกำลังเพิ่มขึ้น บอกได้เลยนะคะว่า สำหรับหน่วยกายภาพบำบัดและฟื้นฟูสมรรถภาพหลายแห่งเลยนะคะก็จะใช้ การแบ่งที่ละเอียดกว่าในการประเมินอาการและติดตามผลการรักษาของผู้ป่วย เช่นใช้ Rating Scale for Dyspnea เป็นต้น การตรวจหาสาเหตุอาการเหนื่อยหายใจไม่อิ่มที่เกิดจากโรคการซักประวัติการตรวจร่างกายที่ได้มาตรฐานตรวจเลือดตรวจหน้าที่ตับไตต่อมไทรอยด์เอ็กซเรย์ทรวงอกคลื่นไฟฟ้าหัวใจและก็ตรวจสมรรถภาพปอดจะบอกถึงสาเหตุที่ทำให้เกิดอาการเหนื่อยง่ายหรือเกิดอาการได้เกือบหมด สาเหตุของโรคที่สำคัญคือโรคปอดและโรคหัวใจ โรคปอดเป็นโรคที่พบบ่อยที่สุด อย่างที่พี่บอกเลยค่ะว่าโรคปอดเนี่ยหลายคนจะมีอาการผิดปกติดังกล่าว แล้วก็อาการผิดปกติเนี่ยมักจะทำให้หายใจเหนื่อยมากเลยค่ะ เอ่อโรคที่เป็นส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นในพวกโรคหอบหืดโรคหลอดเลือดอักเสบเรื้อรัง โรคถุงลมปอดโป่งพอง การตรวจเอ็กซเรย์และตรวจสมรรถภาพปอดจะตรวจพบผู้ป่วยได้เกือบทั้งหมดแต่บางครั้งแพทย์อาจต้องการตรวจเพิ่มเติมเพื่อการวินิจฉัยที่แน่นอนและเพื่อการรักษาที่มีประสิทธิภาพ สำหรับโรคหัวใจที่พบบ่อยคือโรคโรคหลอดเลือดเลี้ยงหัวใจตีบ โรคนี้ขึ้นอยู่กับอายุของผู้ป่วยนะคะ ซึ่งถ้าผู้ป่วยอายุต่ำกว่า ยี่สิบห้า ปีมีโอกาสเป็นโรคเส้นเลือดหัวใจตีบ บอกได้เลยว่าอาการต่างๆเนี่ย มันจะพบนะคะแล้วก็อาจจะเป็นโรคประจำตัวที่เกี่ยวเนื่องเช่นโรคเบาหวานความดันโลหิตสูงไขมันสูงโดยเฉพาะมีเอ็กซเรย์หัวใจและคลื่นหัวใจที่ปกติเราจะพูดได้เลยว่าถ้าถึงเรามีอาการผิดปกติใดๆก็จะต้องมีการตรวจซ้ำดูนะคะ โรคทางสมองส่วนใหญ่จะตรวจร่างกายก็พอก็จะบอกได้ว่าเป็นโรคทางสมองหรือไม่ เพราะฉะนั้นการตรวจคัดกรองสิ่งต่างๆที่ดีที่สุดก็คือจะต้องไปพบแพทย์แล้วก็ไปที่โรงพยาบาลเพื่อตรวจดูว่าเรามีอาการผิดปกติต่างๆดังกล่าวหรือไม่การหาสาเหตุของอาการเหนื่อยง่ายแล้วก็หายใจไม่อิ่ม เราต้องมาเช็คกันอย่างละเอียดเลยนะคะจะต้องมีการตรวจพิเศษบางอย่างเพื่อดูว่าอาการต่างๆเหล่านั้นเกิดจากโรคที่เป็นอยู่และมีพยาธิสภาพของโรคที่ไหนการรักษาที่เหมาะสมควรทำอย่างไร พี่ปลาเน้นและย้ำเลยค่ะ ถ้าเรามีอาการผิดปกติต่างๆดังกล่าวแล้วอย่าปล่อยทิ้งไว้เราต้องไปตรวจไปรักษา อย่าซื้อยามาทานเองและที่สำคัญอย่าปล่อยให้อาการเป็นมากขึ้น ต้องรีบไปรักษาเลยนะคะ ถึงตอนนี้ อยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกัน เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆให้ท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นกำลังใจพี่ปลานะคะ เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลานะคะ เชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม กดกระดิ่ง
ช่อง YouTube Healthy Fish
ช่อง YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปานะคะ
เชื่อพี่ปลากันนะคะ